พิสูจน์คนฆ่า ตามล่าคนลวง ใครกันแน่ คือฆาตกร Anatomy of a Fall เขาบอกว่าเธอฆ่า ชูสตีน ถือเป็นผู้กำกับหญิงคนที่ สาม ที่คว้ารางวัลปาล์มทองคำมาครอง นับจากผู้กำกับชาวนิวซีแลนด์ เจนแคมเปียน จากภาพยนตร์ The Piano และจูเลียดูคอนู ผู้กำกับชาวฝรั่งเศส จากภาพยนตร์ไทเทน หนังเล่าเรื่องราวของแซนดรา นักเขียนชาวเยอรมัน ได้ย้ายมาอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ห่างไกลผู้คน แถบเทือกเขาเอลป์ พร้อมด้วยซามูเอล สามีชาวฝรั่งเศส และดา เนียล
J'entendais pas vraiment les mots, j'avais que des mots, mais ça.
ลูกชายวัย สิบเอ็ดขวบซึ่ง
Ah oui, mais bon,
พิการ ทางสายตา
si t'avais pas entendu, tu peux pas savoir si c'était une dispute ou pas.
Enfin, je sais, je sais ce que j'ai entendu.
วันหนึ่ง ซามูเอล นอนเสียชีวิตจมกองหิมะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ตำรวจไม่แน่ใจว่านี่เป็นการฆ่าตัวตายหรือการฆาตกรรม อะไรหลายอย่างดูไม่เข้ารูปเข้ารอย และเมื่อพิจารณาจากหลักฐาน ตำรวจก็ต่างลงความเห็นว่ามันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก ใครบางคนฆ่าเขา
I did not kill him.
That's not the point.
หนังได้ซันดราฮิลเลอร์ เจ้าของรางวัลนักแสดงนำหญิง จากเวที European Film Awards จากหนังดังอย่างโทนี่เอิร์ธแมน มารับบทนำ ส่งให้เธอเป็นตัวเต็งเข้าชิงรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของปีนี้อีกด้วย
I'm innocent, you know that, right?
Tu m'as dit que t'avais entendu tes parents au moment où t'es sorti de la maison, c'est ça?
Quand ils commencent à se reprocher des trucs, moi je préfère m'en aller.
Tu peux pas me dire qui était le plus énervé des deux?
Non.
Anatomy of a Fall เขาบอกว่าเธอฆ่า สิบสี่ ธันวาคม ในโรงภาพยนตร์